อัตตาพาท่านมาผ่อน้ำห้วยน้ำดอยครับพี่น้องจ๋า นี่น้ำห้วยน้ำดอยออก น้ำวังก็จะล้นเห็นแล้วนะครับพี่น้องจ๋า เขื่อนขี้มอขี้หมาอะไรนั่นนะเออเพื่อนปล่อยมาเห็นแล้ว ดูปลาขึ้นโอ้โห นี่น้ำแดงเลยครับ เป็นสีชาเลย นี่ พอด้านนู้นดีกว่าโอ้โหด้านนู้นนะไหลอย่างกับโอ้โห ดอ นี่ โอ้โห โด หันก็ เฮ้ยน่ากลัว จัดไป โด เชี่ยวขนาดละอ๋อ ตกไปในม่วนกับปะท้อ ขอบวก อันนี้ก็จะไปลงน้ำวังครับพี่น้องจ๋าแต่ถ้าน้ำวังดันมานี่ก็ไม่มีทางลงละ แล้วก็ดันแล้วด้วยครับตอนนี้คือมันไม่มีทางลงแล้วตอนนี้อั้นครับเดี๋ยวจะไปอั้นตรงปุ้นละเดี๋ยวจะย้อนมา ย้อนมาแล้วครับตอนนี้ก็ล้นกันหมดแล้วครับพี่น้องจ๋า เดือดร้อน อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง จากผมวิเจเสือน้อยรายงาน <laughs> อันคุณลุงมาเผาโอ้โหอันตามนั้นอ่ะ เอาปลามาปล่อยดีกว่าให้ละ จะจับปลาละ